รู้ไหม Ms Gluta C มีดียังไง Acerola Cherry Extract เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง สูงกว่าวิตามินที่พบในส้ม มะเขือเทศ สามสิบถึงแปดสิบ เท่า Hydrolyzed Fish Collagen Tripeptide คอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับการยอมรับว่าดูดซึมได้ดี และร่างกายสามารถนำไปใช้ได้จริง แอลกลูตาไทโอน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดกระฝ้าและจุดด่างดำ Ascorbic Acid หรือวิตามินซี เป็นตัวสร้างคอลลาเจน ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์วิจัยและพัฒนา chomnita Ms Gluta C ถ้าอยากจะขาวต้องสุขภาพดีด้วย นี่คือสิ่งที่ชมให้ความสำคัญอย่างมาก ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด ความสะอาด ปลอดภัย และกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน
แล้วค่ะก็
จากตรงนี้
ใช่ค่ะออกมาจากตรงนี้ปุ๊บเขาจะ
อ๋อ
test ทำ sensory test ก่อนว่าสีได้ไหมรสชาติได้ไหม ห้าคุมเรื่องของความเร็วรอบของการผสมแล้วก็เวลาในการผสมนะคะเพื่อให้สารสกัดทั้งหมดเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ เพราะ Ms Gluta C ไม่ได้มีดีแค่ขาว ไขรหัสความขาวใสกับ Ms Gluta C ได้แล้ววันนี้